สือคองเซเวนเงหบอกเนี <ithe ater> there, <laughs> ่แ <nurt> ล <ures> well <the test> ้มทางแอยี Arizona, ่รถบอกหลรถบอกเลไรวายานสามทาวไทยเขามีบอลสะพันอเิสพันรอยค่ะแล้วปสนซิป่เอาไดสันซิปันซิปติดฮะติดแล้ว เี <S 1> <S 1> ือบกูได้ขืนดีไง สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขูสุสคนเดอ้อยินดีตอนหับข่าสู่สองบาสุขคนดีดพี่นอ้องตันนี้เข้ากับยู่ทีห้องแหมแกนสุดีเนาะเข้ามาพักอยู่ในคืนหนึ่งพี่น้องเลยอ้ยมาศนาเนาะพี่น้องแล้นอนแต่ห้องแหมดีๆขอบคุณพี่ไซเลอร์คันพี่ไซเข้ามาเบิ่งนคลิปนี้เนาะทีเซาห้องแหมให้บาสุขนอนแล้วกับแม่ก็พ่อเนาะคืนหนึ่งกัหร้ายพันอยู่พี่น้อง เป็นห้องโมเมนต์ทว่าห้องถือถือคณะโรงแรมมันก็เป็นโรงแรมแบบโรงแรมใหญ่แลพี่น้องเนาะเมื่อนี้บ่าวซุกสีสลงไปกินเขา่าพี่น้องกินขา่าอ,อยู่หาอาหารของโรงแรมนีม่แหละเป็นอาหารเสาร์นะพี่น้องเคยอาหารเสาร์ชิพาพ่อกับแม่ไปกินพี่น้องเพราะว่าพ่อแม่ยังมาทานเคยนะพี่น้อง,อง,อง,องปกติบ่าวซุกข,ขันมานอนโรงแรมจึงสี่นะส่วนไลยแบบตื่นมาทัานเขาเสาร์จ้าเถื่อนนะพี่น้อง มีแต่แบบบ่ค่อยเลยลงไปกินมีนิธิบาศิภาพพอแม่ลงไปเนาะเพิ่นไปลองไปเห็นพี่น้องก็เลยสิได้สอนเพิ่นว่าเออน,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 นั่นนู่นนี่อะเพิ่นยังบ่ทันได้เคยลองเนาะอ่ะเดี๋ยวไปเอิ้นแม่ก่อนเนาะแล้วอยู่คนละห้องอยู่ทางนี่ยเลี้ยสิเล่าสู่ฟังเนาะพี่น้องที่แหล่ขันบาสุกบ่ได้คิดว่าสิมานอนพักอยู่นี่คืนนึ่งเลยแผนของบาสุกนะ จะไปอุบลเมือนี้คิดว่าจะเดินทางจากบ้านบาซุกขันมาออุอบลตอนเช้าขอเมือนี้จะงสี่นะพี่นนองแต่การขึ้นขึ้นยนต์ขึ้นเครื่องบินนันวันที่เออก็ไปขึ้นยนต์ขึ้นเครื่องบินหันบายมุกนะพี่น้องบาซุกระจองเครื่องบินแบบให้ทันเวลาเดินทางจากบ้านมาซุกมาอุบลจะเสียนะพอดีมันมาตรงกับอันแผนเที่ยวเล่าของพี่ไส่เนาะพี่ไส้ก็เลยว่า พี่ใส่กับบันที่หาก็มาพร้อมกันเลยจะสินะราสุเกเยมากาองเหี่ยมพี่ใส่เราจองให้ขอบคุณพี่ใส่หลายๆเลยพี่น้องเลยที่ดีนําทุกอย่างเนาะพี่น้องไป,ไป,ไปเดี๋ยวพาพ่อกับเม่ลงไปก่อนอวันละวหนที่หิวเข่าตอนนี้กับแปดง่วงาวเป็นมุ้งสาแล้วพี่น้องอาหารเปิดเจ็ดง่งไหมนี่แลหละห้องบา้านทุกหนังเงาะเนาะหกในเด้อพี่น้องสะโค้งออกมาเตรียม ฉันนันเตรียมเสื้อผ้านะเตรียมผักะตะกงเผือกเตรียมนวลีผักก็แม่วัดลุกเนะอยู่ห้องกใกล้ๆกัเนเลยบอกว่า,วาคันนี่คนมาขอเปิดประตูเ้วดก็นอนหลับอยู่ไปเลย ได่อย <c oughs> ไรบอสทตัว่านนอนหับอยู่บ <c oughs> <c oughs> อสท่านนอนอยู่โวนน้าโวนนั่งลเลยไปต้องไปกินข่าวสืบาไป <c oughs> ไป้งคอกไปนี่ นี่ยก็พอหัวอื้อนงเื่อไนาะตรงเนี้ยดูเราจะรู้ตื่นข้นมาเห็เนี่ยหาขนมานั่งบน้าเที่ยวไปสูบยาน้าอับเว่าอะไรทูแข็บแต่โมมีแผงโมมียาทิพธ์มายาิพ์โมมีเร่องคอจากกระบาทูสั บมทูแป้งซื่อๆบมทูปลาดิฟ้ามันกินหรือเปล่าอยากกินเลยหยิงไปน้ามองนี่แนะป้งซื้อๆเห็นไหมก็ไม่เจ้าไปซื้ออีเซลไปไปมันยาที่แขวายหงอยเขาก็มีลงไปกินเขานาน่าอ่านี่ไปเอาไม่งังไปเดี๋ยวควบความกินเขา่าจะบ่าอ,อัน,น,น,นดื้อหายเห็ดอันนั้นเน็ตหายเนาะต้อเพิ่นโบมีเน็ต ลืมเสื่อมไปไปกินข่าวเอานี่เป็นน้ำอันตีเลีอันีขอหอมลยดัานเอาหอมจ้ ล้มนิบเออบกันยิบไปไปไปทางไหนก็บอลาอีตีเนม่งินิลมิบหัวเป็นขึ้นมาเป็นป่เออก็ยืนักรไฟที่ไใกนลก็โกดนี่ยกัขึ้นมาห้าในโกดโกดเลขหนึ่งห้าสิบปนี่ก็ลโปกันหนึ่ง จะมาอยู okay, ่อันเอออาหารก็จะกินข้าว t s อ o ากนั้กจะตักเอาันเป็นบ u f f e หมดแล้วเดี๋ยวขัว เดี๋ยวพ่นี่านนะครับเสียภาษีพอกับแม่ไปกินข้าวนะครัรบเอาบพพ่อให้คนบลายแลย้วจึงสิงหง่าย,ยอาหารเช้าเขาปิดเปิดอาจารย์คนละอันคนละอันเอออาจารย์นะสิมาตัก,ออกเอาเออเอาเอาด้วกันเอาบวงกับสอง Ini mantap ah ini nih kendang yang. Nih. Kecicin yang. Ini kawat ini, ini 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 kita kan lihat tak au nih, buang tak au nih. Buang kong keran masih di sini. Tak kalau hendak yak yang. Au kawat nih, kan kasih au. Oke. Ya, ทำบักดืรถตาติมาดูเออเออ้บวงลงเออรานอาหารกอะไร่เีอยอก็ไดข้าวบงข้าวไแล้วก็ตัมา กูร้อนอีกใส่โมงนี้ก็เลยไหใช่ลยขอเราสละแล้วอดเิดตั้นาดมันยังมา้วนี่เขาเปียกเลยเขาเปียนครับแต่ไม่หายเ นอนรับสบายเลยรับสบาย <laughs> <laughs> ง่วงนอนง่วงสบายเหรอสบาย,บายกัยนเย็ <laughs> นเลย <laughs> ต้องวัดจะไก้ประเดีย๋ยวมันตือนได้ตือนจะมันตื่ <laughs> ตนมาสบปแล้วใั่ <laughs> บนผ่าจูเตววันนี้เปนจมูกนั่นนเสีมุกเจา

อาบอแใหม่เสร็จแล้วเอาแล้วทอดกับแล้วอีกวันน้ามาคบแล้วพี่เนาะก็จมาให้มีอะสอนนแอเนาะมาเด้อแะบ่ะกินได้าด้วยกินแบบสบายเน สบายดเอ้าตีนขึ้นกเด็กตกมเดียอหอเสียดมันถลาเราไปหอดใช่ไหมแล้วไปหลอกถือแป้งพิฟ่างแล้วมาข้างล่าง อย่างเงี้ยมีมาแต่ด้องซดีมอเอรีบมันว่านมนรีบเซเล่นรีบมันสือแปลงแล้วก็บอกบอกบอกกันเพื่องว่าจะเอามาไหมเอาจะแปลงยาีมีการขับเอเวนเสียนิดหน่อยเก็บใส่ถุงไว้ ไปหันไปนีวนึงอในทูเราตลอดเลยเออร้อนน้อยๆร้อน้อยเซมันจะมีไข่เซเล่ะรบนี้กันแบบนี้ตั้งจนิปเอ็ดมเนาะใบหม เอาขึ้นเครื่องไวน์โม่งมาคุณน้องถ้าจองถึงเนีเปลี่ยนเวลาก็ไปเลยเนาะให้จองไว้เผื่อไว้เวลาติเดินทางมากนะเดินทางมันจะบาันทีเลยแาวันนี้นะมากกับพี่่กันเลยว่า <c oughs> ในถาดโนด้ก็ดีนะมันขึ้นไวน์โม่มันบอกกลิ่นสัมาัสโม่งคหน่อยมีของเป็นหลอกของกลาง ไปป้องแม่ไปอาบน้ำสินางสินหัดปูมแล้วเครื่องน่าสเีียกที่แบเดินทางไกลมึงเป็นสักสิสบสิบมงสิบโมงกิด กินๆแล้ววางเป็นหน่อื้อแฟนซีแคลลตอนนี้เราก็กินข้าวแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราเสื้าพร้อมเนี่ยไปยังไปเสื้อผ้าแล้วไปยังฮะ,ะเอวันอาย่เท่าผมห่างก็จะไปท่านเปิดพี่น้องวันเสื้อผ้าเราไปซื้อแฟนซีแคลล์เดี๋ยวไปเบิ่องเซเวนะ่นอยู่เบืเ้องนั้นเนาะดิษฐ์แต่ว่ามีเซเว่นอยู่อ่ะจะ อ้าวไวกเอาเงินมาพ่อเกียร์ได้ี่เออพี่ก็เงินโอ้เรียนมากระเป๋าเงินไหมใเซเว่นสาร์บอนอยู่บนเลยคุณไม่อยากจะต้องถือไหมไม่พอแล้วไม่อยากอี่อไปขางรถแล้วทางนะอันนี้แค่เมืองอุบลเนาะพี่น้อง <c oughs> กันไปเมืองอันนั้นคือสื่อแบบเมื่องกรุงเทพมันนะแหง่งสิงโงกนานะพี่น้องอน่ะได้เดี๋ยวพาเราไป ห่างเขาท่านเปิดนนเออเพาเปิดซิบโมงเอาตอนนี้กำลังแปดโมงเนาะพี่นหมห่หหางทุนนี้เปิดซิบโมกก็ได้ปาพาเราไปเอาสื่อของนะยีเเอเามีอไรอยากได้เจอพวกี่กงเกง่งแนมบอ่สิบเ่มีอยู่บ่ดเลยไปเดี๋ยวไปหาเบอร์่อโอนี่ยัง จได้ได้ 40. 40. 40 yeah, ีมลงเลาามไมเกอะไร่ค่ะ้าวยางมากไกลเติมครับประมาณสองสองรยสเมตรนักสือของอีเซเว่น บอนี่ยหละแล้วแบบ3ทางแะอยูว่ารถแบบเลายมันรถแบกเละๆวายาน3ทางวาทยอยู่ไทยเขามีบอลสะพานลอยเอิ่นสะพานลอยค่ะนี่ยแล้วเออลืมไปเนาะลืมไปอีบะอีแม่ก็อีพ่อกับเรเคยเห็นสะพานลอยนะปวยยูเล่าอยูเล่าอยู่เวียงจันท์ก็มีแค่สองสามอันหนึ่งนะหรือว่าอาจจะมีหลายกว่านั้น แต่ว่าอยุทธไทยนี่สือแบบร้ายเลยขามง่ายขามถนนปลอดภัยนะก็ได้ขามถนนจะสไหลอยู่นี่อันตรายถนนใหญ่เห็นปะสะพานลอยมันขีมีเบิร์ดใต้หอบปะใต้ปะข่าวไปแล้วเใต้หอบไปไหนเบิรงดเนี่ยนึกอยู่เปิคันแม่นบ่นี่ไปยืนอยู่นี่มันห่างกันยืนนี่สุดท้าย นี่แต่ไม่ยืนนี่น่ก็อีพอไมรองนี่ก็ได้ไม่เรื่องนี่เอาเเมัานตงง่ายมันตึเข็นคี่ไม่ยืนออนี่ถือพออ่ะอันนึงสองสามนั้นบงนังบอะไรเงี้ยมักอีพอมันเป็นการเอออันนึงสองสามอาเออปเสไปเซเว่นนเหนไปซื้อของไปซื้ออย่าง

ไปลงมาไปเซเวน้นเซเ,เวน้นบบานอยู่ที่นอก,ก,ะกะนี่กุกกิะนี่แค่เมื่องอุบลนอแล้วยังตื่นเต้นแหละไปกรุงเทพเราแห้งสิตื่นเต้นค่ะ เขาเซเว่นย <al> ู่ข้างหน้าเลี่นโอ้โหฮอดแล้วเซเว่นประตูส่วนร้ายมันะนี่มันเปิดเองมันเอาจะเสียยังไงมั้ยจะเสียแบบนี้แม่นบ่ ใจโม่มันเป็นอียงว่ามาทอะอย่ดียว่วมมา,าอ,วยวอยู่เพื่อนมนันสิเบิดมันแบบนี้ป่ะอยางอยานเาจะจับมัวอะไรจะต <c oughs> ุ๊กโมจาต่ใสเนี่ยฮะยามองกันหนะ่ะท้องพอมงยี่อป่ะเตมนะแบบแกกันลยเนะถือไปนําเลยถือใส่ถุงไปนับเอาแบบนะี้เนาะ ยาม่เอาอย่างแบบนี้เนาะยามั่เห็นบอกอ้าปพี่น้องตอนนี้เขาก็ซื้อคล้องเรียบร้อยเนาะซื้อนั่นซื้อนี่คล้องแบบใส่อะไรเนาะเพราะว่าพ่อแมีบมาทันมี วัด800กว่าบาทแล้วสัญญาณขึ้นสะพานลอยคือเก่าเมืองรถเนี่ยหรือนวดผ่านนี่มันจะมีสร้อยเขาเนี่มันจะมีรถเขาออา่ามังคุดอาจจะว่ามีรถบรรทุกเนาะมันเป็นอุบลแต่เป็นกรุงเทพหมายว่ารถไลยไปขับกรงุงเทพงกันมืันนี่พี่นอ้อง กะขึ้นแล้วก็ขึ้นนะวันนี้ลกฐาสีขมนี่กืสีเหนีน่สีนาขันน,ขน,นีคน,นาสายนี่สีไว้แต่กดเลก็สไปจะยสันิดเอ็ดก็สุดเ,เอ็ดนบัมคือปลงว สันตก้อนใชอ้องสันเซ็เอก่ไะเบ,ะบ,บนี่ <c oughs> กดนะ้าหามึอ๋อนั่นนี่ก็ม่มีขลิบกันขาลิบต่อ,อไนะหมดแล้วไหมเสันแล้วไปขึนสัเซ็แล้วมัะออกไ้ขาสันเซ็สนีซบเอ็ดอติด อติดแล้วอย่าปลดอี้นอี่แม่ <c oughs> มมต้องออฟสั่นซิปตันเละๆมันสุบอ,อก <c oughs> สันเพิ่งหนึ่งนี้รีบเพิ่นบอกอันนี้นะโอ้แต่ถ้าบบก็สมันก็นสิปิดเองมันหมดแล้ว <c oughs> นะเตรียมเครื่องเตรียมสภา กระไฟเอาขึ้นเครื่องมได้ขึ้นคองดึงมาละกะไฟอืมเออบาดในคอเสือเสือไหมกา่พี่หองจะมาเอากัแจมติดเี่กาดมาติดอืมอืม เตรียมเสื้อผ้าแบบนี้ครับลองชาร์จเนี่ยเอาเนาะอืมอจะได้เอ้าคล้องจับแบบนี้เอียังเนี่ดีเลอันนี้ยานมองลอกดึงมาระดมเข็นบินหัวตอนเข็นย้อนนะไปนี่โดม ตัวนี้ห้องนี้พอท่าขี้แห้งไม่นแบบนี้เสียงเป็นกลางสีฟ้าเป็นห้องของนี่ตัวนี้เอาใบอมนี่ค uhm. ่ะอือปากมินเห็นปากมินอมตัวนี้หอมอยู่บ่บ่บ่เนี่ยคือแบบอย่าดมดมดวดดมเนื้อสั่น์ละหอมอยู่อ่ะ นี่ยานี่ยาเจ็บถ้องนี่เจ็บท้องพอห้กินนะจะมีท่องอื่กินก่อนเขากพดว้าบม่งันจะท้องอืดนะวนี้กอมึงเอาเออไ่้นท้ายนอนตัวนี้ ต้องคอยตองเกเอยนี่นี่นี่เจ้ามันอีหยังเนเน้นนเดาิมซอ่ะตัวที่ท่ายเน่เลยจะมาบัดไม่ห้ใบ่าเนี่ยจะเอาวัดหยังน่ไว้ในกระเป๋าจะคะมแต่เครื่องบ่เออตัวนั้นเอาขึ้นเครืงตัวนี้เาจะเอาโหลดไปเครื่องจขึ้นเครื่อง จะเอาเงินไ่นะอันนี้เอาไปโหลดตัวนเอาคิ้นเท่งบุหรี่ตัวนี้ใส่ิตจิตมันกนร่งกายบุหรี่ใองเลยตัเอาใส่ในกระเป๋าตัวนั้นตัวนี้เอาไปโหลดใส่กระเป๋าโหลดยาสูบทุงเผาวะเออนี่ของสองอันนี้ ไปซองหรซองบ่เอเียองเอ๊ะเออตัวน้องตัวนี้ีพ่อมนบ่ีต้ององจมี2อัน้องีพ่พ่อยเออเด้อห้องีองจาเอองอยหา6อันพสของของ่ะอ ้องก่นค้าสั่งหอมเอาไปใส่แต่ขาเยเอามานึ่งเห็นปะเอ้าไปใส่เราหมากายนเาอมาน่ั่นค้าสั่เออเอาไปใส่เอ,าเอา้าผมใส่ายะเตรียมค้องแบบนี้พี่น่อเะี๋ยวเตรียมค้องกันนะจะจน้อยอันกรสืไปเตรียมตัว ขึ้นเครื่องบินเนาะพี่ไส้คุนจะไปส่งอยู่สนามบินพี่น้องข้าวกระสีบินไปฮอดดอนเมืองไปลงดอนเมืองแล้วกันพี่บอมสิมาหับเนาะพี่บอมแล้วสิมาหับอยู่สนามบินอยู่ที่ดอนเมืองแล้วก็เห้อพักอยู่แถวอันมหาวิทยาลัายกเกษตรศาสตร์เนาะพี่น้อ,มองม้อเกษตรเลยอยู่อันนั้นเนาะใกล้ๆก,กับ BTS สถานี BTS ฮนะ แฟนว่าอะไรแม่แฟนเนสซี่ไปใช้คนแรกทุกเพียพี่น้องกิบนีก็สิเบิร์ตเพียงสมิธเลอฝากเปืนโฆษณาในเด้อพี่น้องพลายเข้ามาขอบคุณพี่ไซรหลายๆเด้อเสาวงี่มให้นอนมือนี่แถมจะไปรับไปส่งอีกขอบคุณขอบคุขอบใจที่แสนเวลายใช้นอนบอนเดอร์ลาได้ฝากบอนสะดวกเลยกินบอนสบาย ะจะกันใหม่คลิปหนาเพื่อนพี่น้องเดี๋ยวเตรียมของให้พ่อเขาแม่ก่อนบา,บาย